Colon หุ่นยนต์ผู้ช่วยของขบวนการ Liveman Colon หุ่นยนต์ผู้ช่วยของขบวนการ Liveman คือหุ่นที่เปรียบเสมือนผู้ช่วยเสริมของขบวนการ Liveman โดยหุ่น Colon นั้นถูกสร้างโดยด็อกเตอร์โฮชิ หลังจากที่ด็อกเตอร์โฮชิเห็นการยิงของซึกิคาตะจนทำให้ยาโนะทาคุจิและไอคาวะมาริต้องตาย โดยด็อกเตอร์โฮชิใช้เวลาสร้างหุ่นยนต์ Colon ถึง สอง ปี โดยที่ Liveman ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน จนด็อกเตอร์โฮชิได้บอกกับเหล่า Liveman และเสียชีวิตไปในตอนที่ สอง โดยหน้าที่ปกติของ Colon นั้นคือการดูแลฐานทัพแกรนโททอลส์และการช่วยเหลือ Liveman ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และนอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว เธอยังเป็นผู้เก็บแผ่นดิสก์ที่ใช้ในการรวมร่างของไลท์โลโบอีกด้วย
このフロッピーディスクで合体システムが作動します。
これで博士。
และอย่างที่บอกเธอเปรียบเสมือนผู้ช่วยเสริมของขบวนการ Liveman ทำให้บางครั้งเธอจึงออกไปสู้ร่วมกับ Liveman
おっと、こっから通さないで。タイムスローが。
หรือแม้ในตอนที่ไบสันไลเนอร์มีปัญหา เธอก็ใช้ตัวเองเชื่อมต่อกับไบสันไลเนอร์เพื่อให้สามารถใช้งานได้ หรือบางครั้งเธอก็เป็นผู้ขับหุ่นยนต์ของ Liveman ด้วยตัวเอง ไปดูการขับหุ่นยนต์ของเธอกันสักนิด และจากที่กล่าวมาทำให้ Colon เปรียบเสมือนผู้ช่วยเสริมของขบวนการ Liveman